สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ปุ้ยมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อัปเดตเข้าใหม่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถกระบะ 4 ประตูยกสูงค่ะ Nissan Navara NP 300 นะคะ เป็น 4 ประตู 2.5V CALIBRE ค่ะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ได้เป็นสีขาวเกียร์ออโต้ปี 2014.15 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เกียร์ออโต้รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สภาพใหม่ๆนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรืออยู่กรุงเทพก็สามารถออกรถได้นะคะ ออกรถนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับ NP 300 2.5V นะคะ ตัว Caliber ยกสูงนะคะ ได้เป็นรถสีขาวแบบนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะคะทีนี้นะคะจะได้ปี 2014.15 นะคะแม็กเดิมโรงงานนะคะสำหรับ Navara นะคะ NP 300 คันนี้ค่ะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานมาเลยนะคะ ยางเป็นยางดีสโตนนะคะ ปี 2020 นะคะ เป็นยางดีสโตนปี 2020 นะด้วยสภาพยางนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้ถึงประมาณ 1 ปีถึง 2 ปีไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ สำหรับรายละเอียดภายในนะคะคันนี้เป็นรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ เรามาอัปเดตกันให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันก่อนค่ะ ภายในจะได้เป็นเบาะกำมะหยี่สีดำแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆโรงงานนะคะ ระบบเกียร์ออโต้มาพร้อมจอ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 74,000 กิโลเมตรนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยนะคะ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 495,000 บาทนะคะ ตอนนี้เราเสนอขายกันอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ติดต่อของปุ้ยได้เลยค่ะ 064-146-2466 นะคะ ตัวกำมะหยี่นะคะ เวลาออกกล้องนะคะ จะออกเป็นสีขาวๆนิดนึง แต่เบาะจริงๆจะเป็นสีดำนะคะ หลังมือเราลูบโดนแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีออกโทนสีขาว นะคะจะเป็นโทนเบาะแบบนี้เลย กระบะ4ประตูนะคะ ราคา 400,000 กลางๆนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้ามีเครดิตดีนะคะ ก็สามารถจัดฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะสำหรับ Nissan Navara 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ค่ะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้นะคะทำอาชีพเกษตรกร ค้าขายเป็นพนักงานบริษัท นะคะ มีสลิปเงินเดือนหรือไม่มีสลิปเงินเดือน มีประกันสังคม หรือไม่มีประกันสังคมก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าออกรถไม่ได้นะคะจนกว่าจะได้โทรมาคุยรายละเอียดกันก่อนนะคะ ได้เป็นตัว 2.5V ดีเซลนะคะสำหรับ Nissan Navara คันนี้ค่ะ นะคะรายละเอียดรถสวยเดิมๆ น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ NP 300นะคะแม็กไลเนอร์สภาพเดิมๆนะคะ รถไม่ช้ำนะคะ รถไม่ช้ำแน่นอนนะคะสำหรับ NP 300 คันนี้ค่ะ ได้เป็นรถสีขาว มีครีบปลาฉลามมาให้เรียบร้อย สนใจดูรถได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรี กรุงเทพค่ะ ออกรถง่ายๆ ใช้เงินน้อยนะคะ อย่าลืมติดต่อหาปุ้ยได้เลยค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้กันให้อย่างต่อเนื่องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ